ร้านเด่นเย็นนี้ ร้านเด่นเย็นนี้จะพาคุณมาอิ่มอร่อยกับเมนูไข่กับร้านกัลภัสรวมไข่ ไข่ไก่ที่อุดมไปด้วยโปรตีน มีวิตามินและแร่ธาตุหลากหลาย ถูกนำมาปรุงเป็นอาหารจานโปรด ไม่ว่าจะเป็นเมนูข้าวกล่อง ไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ปิ้งทรงเครื่อง นอกจากนั้นทางร้านยังมีไข่ไก่สดคุณภาพจำหน่ายอีกด้วย อร่อยไปกับเมนูไข่เนื้อนุ่มที่ถูกใจทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ได้ที่ร้านกัลภัสรวมไข่ ล็อก บี สิบสี่ บี สิบห้า โซนมาร์เก็ต RN Yard กัลภัสรวมไข่ ล็อก บี สิบสี่ บี สิบห้า โซนมาร์เก็ต RN Yard ไม่อยากพลาดข่าวสารร้านอร่อย ก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook RN Yard กันด้วยนะครับ